ครับวันนี้จะมาเปลี่ยนซีลคอนะครับ ตัวนี้ครับซื้อมาใหม่ ตัวนี้หลังจากที่ทดสอบแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำหยดนะครับ ก็เราก็สรุปได้ว่าตัวนี้ น่าจะรั่วนะครับ อันนี้ปั๊มเอามาซ่อมนะครับ ก็ทดสอบดูก่อน ตัวนี้น้ำหยดนะครับ ก็คือสรุปได้ว่าซีลคอน่าจะมีปัญหานะครับ ก็จะได้ทำการถอด ซ่อมนะครับ ความรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คิว สาม นะครับ มิตซูบิชิ นะครับลักษณะนี้นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ มี air charger ด้วย มี pressure อันนี้รุ่นนี้แกนจะ สิบสอง มิลนะครับ ครับเวลาเราซื้อ ซื้อตัวนี้มาต้อง สิบสอง มิลนะครับ ถ้าเอา สิบ มิลหรือ สิบเอ็ด จะใส่ไม่ได้นะครับ ก่อน ก่อนจะ ถอดก็ต้องซื้อมาให้ถูกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดประกอบนะครับ ตัวนี้ครับมิตซู รุ่นนี้จะมี Air Charger นะครับ บางรุ่นก็จะไม่มี Air Charger ก็จะมีตัวเติมอากาศอีกแบบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้
เทคนิคในการ เปลี่ยน แมคคานิกซีลคอนะครับตัวนี้ ของมิตซู รุ่นนี้เป็นปั๊ม ดับเบิลยู พี สองศูนย์ห้า คิว สาม นะครับ ตัวนี้ แกนนี้ สิบสอง มิลนะครับตัวนี้ ถ้าเอา สิบ มิล สิบเอ็ด มิลจะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ แต่จะมีปัญหาถ้าคนไม่เคยเปลี่ยนจะใส่ใบพัด ไม่สุดนะครับ พอใส่ใบพัดไม่สุด ปิดฝา เครื่องล็อกครับ เวลาเปิดติดนะครับพอติดใบพัดนะครับ ก็จะเจอกันบ่อยๆนะครับ ถ้ามือใหม่หรือคนไม่เคยครับ คือใส่ใบพัดไม่สุด พอปิดฝาก็จะไปดันใบพัดทำให้เครื่องไม่หมุนนะครับนี้หรือเครื่องล็อกนะครับ ผมมีเทคนิคมาบอกนะครับ ในการใส่ นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้ อันดับแรกเราก็ใส่อันนี้ไปเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นยางนะครับ นี่ชุดชุดของมันนะครับ ชุดของมันนะครับ ก็จะมีตัวอันนี้นะครับ อันนี้อยู่ข้างในนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหลือตัวนี้ครับ ที่จะใส่ยาก ถ้าเราใส่ไม่เป็น เราจะใส่ใบพัดไม่ได้นะครับ วิธีใส่นะครับเราก็ ให้ดูเงี่ยงนะครับเงี่ยง เงี่ยงตัวนี้ มันจะมีเงี่ยงพับลงมานะครับ แล้วก็บี้ตัวนี้ ปกติมันจะเป็นกลมๆนะครับ ให้ให้บี้ ใช้คีมนะครับ ใช้คีมบี้บี้เข้ามาบี้นี่เพื่อให้มันบีบแกนเวลาเข้าไปเพื่อให้มันบีบแกนนะครับไม่งั้นมันก็จะดันออกมาดันออกมาเราใส่ใบพัดไม่สุด อันนี้ผมบี้มาบ้างนะครับอันนี้ผมก็จะใส่ ฝานี้มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีรูของมัน ครับเขาลอง พอพอเราบี้เสร็จเราดันนี้มันจะเข้ายาก เราท่อ พี วี ซี ดัน ครับ นะครับมันก็จะค้างไงนะครับ เดี๋ยวมันดีดออกมากันเองครับตอนนี้พอเราเราเราบี้ปะตัวนี้มันนี่ เราเราบี้ตรง มันจะเป็นวงกลมไหมเราบีบเข้าบีบเข้า เพื่อให้มันล็อกกับแกนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่บีบเข้าดันเข้าไปมันก็จะดีดออกมาดันเข้าไปดีดออกมา ทำให้เราใส่ใบพัดไม่ไม่สุดนะครับ ไอ้อย่างนี้ มันเข้ามามันมันมันล็อกนะครับพอเราใส่ใบพัดขยับไปขยับมาตัวนี้ก็จะดีดออก อย่างนี้ใส่ใบพัดสุดแน่นอนนะครับ ใบพัดมันจะมีด้าน เรียบกับด้านนูนนะครับตัวนี้ด้านนูน เอาด้านนี้ออกข้างนอกนะครับไปเอาข้างนี้ใส่ข้างในไม่ถูกนะครับใส่ไม่เข้านะครับ ต้องเอาด้านนี้ออกข้างนอก ใส่ก็ตรงเงี่ยงนะครับมันจะมีเงี่ยงของมันนะ เหมือนตอนเราถอดนะครับ นะครับเนี่ยจะใส่ใบพัดสุด สังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ยเทียบ จะเสมอนะครับ ถ้าไม่เสมอเนี่ยแสดงว่าถ้าใบพัดสูงแสดงว่าใส่ไม่สุดนะครับ ใส่ไม่สุดก็คือเรา ตัวนี้มันจะดีดออกมานะครับ อย่างนี้เรียบถูกต้องนะครับ ใส่ใบพัดเครื่องก็จะไม่ล็อกไม่ติดนะครับมันเรียบ เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้ ก็ใส่ตามปกติครับเพราะว่า ตัวสำคัญเราใส่ครบแล้วใส่ถูกต้องแล้ว ตอนนี้ก็จะมีแหวนสปริง ตัวนี้ ถ้าเราเราจะเอาไขควง ปากแบนจี้ข้างหลังก็ได้ครับป้องกันไม่มันหมุนนะครับหรือไม่ก็เอา น็อตน็อตฝาเนี่ย นี่มีสองตัวเนี่ยกันมันหมุนนะครับ เวลาเราขันน็อต ก็แล้วแต่จะใช้วิธีไหนก็ได้ แต่ของมิตซูนะครับจะจะใช้ตัวนี้ได้ นะครับเวลานั้นเราก็จับ ไม่ให้มันหมุน ไขน็อต ครับโอเคนะ อันนี้ออก ก็น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ คราวนี้เวลาเราใส่เราต้องดูเป็นรูปหยดน้ำนะครับ เลขห้านี่เป็นรูปหยดน้ำเอาขึ้นข้างบน ในรูปหยดน้ำขึ้นข้างบนนะเพราะว่าถ้าใส่ผิดมัน มันจะไม่ได้นะ มันจะไม่มีแรงอัด ใส่น็อต ใส่ต้อง อย่าไปใส่น็อตขันข้างในข้างหนึ่งแน่นะต้อง ขันให้ยึดเกลียวก่อนแล้วค่อยยึด กวดเข้าไป ครับก็ ขันน็อตนะ ถ้าเราใส่ไม่ถูกใบพัดมันก็จะติดนะครับอันนี้จะลองให้ดูว่าใบพัดติดไหม เพราะว่าถ้าเราใส่สปริงมันดันใบพัดเนี่ยมันจะเกิดปัญหาใส่ใบพัดไม่สุด พอไม่สุดแล้วมันจะล็อกนะครับ ครับอันนี้เรา จะลองไฟแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ เราจะปล่อยไฟนะครับ อันนี้ปกตินะครับใบพัดไม่ติดนะ ถ้ามันตื้อตื้อแสดงว่าติดอันนี้ไม่ติดนะครับเพราะว่าหมุนปกติ
ได้ประกอบใบพัดเรียบร้อยนะครับ ก็ ใบพัดกับตัวแป้นเสมอกันนะครับพอเราขันน็อต ใบพัดก็จะไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่ทำตัวนี้แบบแบบผมว่าเนี่ย บี้นะครับบี้แล้วก็ดันเข้าไปให้มันล็อก เราก็จะใส่ใบพัดไม่สุดพอไม่สุดแล้วเปิดมันก็จะติดนะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยครับเราจะมาลองเสียบปลั๊กดูว่าใบพัดติดไหมนะครับ อันนี้ผมจะปล่อยไฟนะครับ หมุนปกตินะครับ อย่างนี้หมุนปกติถ้าตื้อตื้อเนี่ยแสดงว่าล็อกนะครับ อันนี้มาดูข้างหลัง มองไม่เห็นครับคือหมุนนะครับอันนี้ อันนี้ไม่ติดนะครับ นะครับ ก็เป็นหลายคนนะครับถ้าถ้าใส่เข้าไปแล้วตัวนี้ดีดกลับใส่เข้าไปตัวนี้ดีดกลับมันจะทำให้ใส่ใบพัดไม่สุด พอใส่ใบพัดไม่สุด มันก็จะติดนะครับก็จะติด
ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับซีลคอนะครับแล้วก็ เปลี่ยนซีลอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ก็พร้อมใช้งานนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับไม่มีรั่วครับ